ลงมาเดินมาจากบ้านทางนู้นนะคะ เราก็จะไปจะเดินจากป่ากลับบ้าน ลงรูปบรรยากาศมาให้ทุกคนดู อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ นี่คือต้นฝรั่ง จะเดินจากป่ากลับบ้าน ลงรูปบรรยากาศมาให้ทุกคนดู อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ นี่คือต้นฝรั่งนะคะ มีน้ำเยอะอยู่ นี่เห็นไหมคะ ข้าวงามอยู่ค่ะแถวนี้ เป็นนาหวานทั้งหมดเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตา หญ้าเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน เนี่ย ให้ดูเลย มีแต่หญ้าเจ้าชู้นะ เจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะคะ สองข้างทางที่เดินไปเนี่ย มีแต่หญ้าเจ้าชู้ บรรยากาศมีแต่ข้าว ข้าวงามค่ะ แถวนี้ข้าวงามจริง สองข้างทางเนี่ย นี่นะคะ หญ้าเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน เนี่ย ให้ดูเลย มีแต่หญ้าเจ้าชู้นะ หญ้าแฝกเหมือนกันค่ะ ของคนรู้จักทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของอนงนะคะ อนงไม่ได้ทำ ทำนาค่ะ ไม่มีนาทำ ก็เลยไม่ได้ทำนา งามอยู่ค่ะ ปีนี้ ปีนี้ข้าวงามมาก ตอนแรกคิดว่าไม่น่าได้ แต่ว่าพอดีฝนมาก็ บรรยากาศมีแต่ข้าว ข้าวงามค่ะ แถวนี้ข้าวงามจริง สองข้างทางเนี่ย นี่นะคะ ให้ดูแล้วนะ ยังไงซะก็มาถึงแถวนี้แล้วก็ลงบรรยากาศให้ดู ข้าวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ข้าว ข้าวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ข้าวจะเดินจากป่ากลับบ้าน ลงรูปบรรยากาศมาให้ทุกคนดู อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ นี่คือต้นฝรั่ง หญ้าเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน เนี่ย ให้ดูเลย มีแต่หญ้าเจ้าชู้นะ เจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะคะ สองข้างทางที่เดินไปเนี่ย มีแต่หญ้าเจ้าชู้ พามาดูข้าว ไม่ใช่ข้าวเรานะ ข้าวเขา บรรยากาศ กำลัง พามาดูข้าว ไม่ใช่ข้าวเรานะ ข้าวเขา บรรยากาศ กำลัง ฝั่งนี้ก็ที่เขาตัดแล้ว ข้าวที่เขาตัดแล้วก็งามอยู่นะคะ งามจริงข้าวเขาแถวนี้งามจริง ตอนแรกว่าจะไม่ลงบรรยากาศให้แฝกเหมือนกันค่ะ พามาดูข้าว ไม่ใช่ข้าวเรานะ ข้าวเขา บรรยากาศ กำลังของคนรู้จักทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของอนงนะคะ อนงไม่ได้ทำทำนาค่ะ ไม่มีนาทำ ก็เลยไม่ได้ทำนา ข้าวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ข้าวงามอยู่ค่ะ ปีนี้ ปีนี้ข้าวงามมาก ตอนแรกคิดว่าไม่น่าได้ แต่ว่าพอดีฝนมาก็ จะเดินจากป่ากลับบ้าน ลงรูปบรรยากาศมาให้ทุกคนดู อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ นี่คือต้นฝรั่งค่ะฝรั่งมีแต่ต้นฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวงามจริงๆค่ะ ยายจะนะคะ มีน้ำเยอะอยู่ นี่เห็นไหมคะ ข้าวงามอยู่ค่ะแถวนี้ เป็นนาหวานทั้งหมดเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตาค่ะฝรั่งมีแต่ต้นฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวงามจริงๆค่ะ ยายจะ ลงมาเดินมาจากบ้านทางนู้นนะคะ เราก็จะไปค่ะ นี่ก็มีแต่ข้าว ต้นข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ มีลูกอยู่แต่ยังเล็กกินยังไม่ได้ มีน้ำเยอะเลยนะคะ แถวนี้ น้ำเยอะอยู่ของคนรู้จักทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของอนงนะคะ อนงไม่ได้ทำทำนาค่ะ ไม่มีนาทำ ก็เลยไม่ได้ทำนา ของคนรู้จักทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของอนงนะคะ อนงไม่ได้ทำทำนาค่ะ ไม่มีนาทำ ก็เลยไม่ได้ทำนา อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแฝกถ้าจำไม่ผิดนะคะ หญ้าแฝก ช่วยให้พื้นดินแถวนี้ด้านหน้าก็จะเป็นเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะคะ สองข้างทางที่เดินไปเนี่ยมีแต่หญ้าเจ้าชู้ จะเดินจากป่ากลับบ้าน ลงรูปบรรยากาศมาให้ทุกคนดู อันนี้ต้นฝรั่งนะคะ นี่คือต้นฝรั่ง ลงมาเดินมาจากบ้านทางนู้นนะคะ เราก็จะไป อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแฝก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หญ้าแฝก ช่วยให้พื้นดินแถวนี้ ข้างด้านหน้าก็จะเป็นหญ้าเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน เนี่ย ให้ดูเลย มีแต่หญ้าเจ้าชู้นะ หญ้าแฝกเหมือนกันค่ะ บรรยากาศมีแต่ข้าว ข้าวงามค่ะ แถวนี้ข้าวงามจริง สองข้างทางเนี่ย นี่นะคะหญ้าแฝกเหมือนกันค่ะ เจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะคะ สองข้างทางที่เดินไปเนี่ย มีแต่หญ้าเจ้าชู้นะคะ มีน้ำเยอะอยู่ นี่เห็นไหมคะ ข้าวงามอยู่ค่ะแถวนี้ เป็นนาหวานทั้งหมดเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตา มีลูกอยู่แต่ยังเล็กกินยังไม่ได้ มีน้ำเยอะเลยนะคะ แถวนี้ น้ำเยอะอยู่ บรรยากาศมีแต่ข้าว ข้าวงามค่ะ แถวนี้ข้าวงามจริง สองข้างทางเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็มีแต่ข้าว ต้นข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแฝก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หญ้าแฝก ช่วยให้พื้นดินแถวนี้ ข้างด้านหน้าก็จะเป็นหญ้าฝรั่ง มีแต่ต้นฝรั่งทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวงามจริงๆค่ะ หญ้าเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะคะ สองข้างทางที่เดินไปเนี่ย มีแต่หญ้าเจ้าชู้สองข้างทางเนี่ย ต้นฝรั่งสองข้างทางเยอะ เยอะ มีลูกอยู่แต่ยังเล็กกินยังไม่ได้ มีน้ำเยอะเลยนะคะ แถวนี้ น้ำเยอะอยู่ นี่ก็มีแต่ข้าว ต้นข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแฝก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หญ้าแฝก ช่วยให้พื้นดินแถวนี้ ข้างด้านหน้าก็จะเป็นให้ดูแล้วนะ ยังไงซะก็มาถึงแถวนี้แล้วก็ลงบรรยากาศให้ดู มีลูกอยู่แต่ยังเล็กกินยังไม่ได้ มีน้ำเยอะเลยนะคะ แถวนี้ น้ำเยอะอยู่บางคนรู้จักทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของอนงนะคะ อนงไม่ได้ทำทำนาค่ะ ไม่มีนาทำ ก็เลยไม่ได้ทำนา หญ้าเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน เนี่ย ให้ดูเลย มีแต่หญ้าเจ้าชู้นะ สวยค่ะ มันทำให้ข้าวสวยขึ้น ข้าวก็รอแค่น้ำนะคะ แถวนี้ ลงมาเดินมาจากบ้านทางนู้นนะคะ เราก็จะไปเจ้าชู้ทั้งนั้นเลยนะคะ สองข้างทางที่เดินไปเนี่ย มีแต่หญ้าเจ้าชู้ ค่ะฝรั่งมีแต่ต้นฝรั่งทั้งนั้นเลยนะ